สวัสดีค่ะ แม่หมอดาวนะคะ วันนี้จะมาพาหมู่นะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ แม่หมอดาวจะพาทุกคนหมู่นะคะ อยากรู้ไหมคะ ว่าทุกวันนี้เทพองค์ใดดูแลปกปักรักษาเราอยู่ หรือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไหว้เทพองค์ใดถึงจะถูกโฉลกกับเรานะคะ ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นดวงของท่านก็ได้นะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันไหม ไพ่สามใบนะคะ เรามาดูซิว่าเทพองค์ใดปกปักรักษาเราอยู่นะคะ วันนี้วันพระนะคะ เทพองค์ใดอยากจะให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้รู้ว่าท่านอยู่กับเราปกปักรักษาเราอยู่ คือเทพองค์ใดเรามาเริ่มกันนะคะ อืม พระแม่กวนอิมค่ะทุกคน ปางพันมือนะคะ เทพแห่งความเมตตานะคะ เทพ เทพ พระแม่กวนอิมปางพันมือนี่ท่านมีความเมตตาสูงมากนะคะ รู้ๆกันอยู่เนาะ องค์ต่อไปนะคะ อุ้ย กุมารทองนะคะ กุมารทองหรือพระศิวลีก็ได้นะคะ อันนี้หมายถึงพระศิวลีหรือกุมารทองหรือ อ่าบ้านใครมีเทพไอ้ไข่บ้างนะคะ นั่นแสดงว่าเขาอยากให้เรารู้นะคะ ว่าท่านน่ะอยู่กับเราและปกปักรักษาเราอยู่นะนะคะ ทุกคน อ่า ท่านบอกแล้วนะคะ ไพ่บอกแล้วนะ ใบที่สามนะคะ เทพผู้หญิงอีกแล้วค่ะ ทุกคน พระแม่อุมาเทวีนะคะ หรือพระแม่รัศมี พระนางพญานะคะ หรือว่า อย่าลืมนะคะ ก็คือพ่อแม่ของเรานั่นเอง พระที่บ้านนะคะ หมายถึงแม่ของเราด้วยนะคะ เทพองค์นี้นะคะ ทุกคนรู้กันแล้วนะคะ ว่าเทพองค์ใดปกปักรักษาเราอยู่นะคะ ทุกคนคงจะหายข้องใจแล้วเนาะ รวมทั้งตัวแม่หมอดาวเองนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ อ่า ไหว้ท่านที่ทั้งหลายที่ได้บอกมานี่นะคะ เพื่อความเฮงความปังของพวกเรานะคะ เวลาเรามีความทุกข์เราก็นึกถึงท่านนะคะ ท่านปกปักรักษาเราอยู่นะ ท่านฝากมาบอกนะคะ วันนี้วันพระไพ่ต้องออกมาแม่นยำแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับนะคะ กด หัวใจกด ไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้เป็นค่าครูของแม่หมอดาวด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ